พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 28 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณปีเตอร์คาลิกุลลิ ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 10 ถึง 13 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คุณปีเตอร์คาลิกุลลิเป็นพยานว่า
ในสัปดาห์สุดท้ายของชีวิตคุณพ่อของผม ท่านไม่ได้บ่นเลยขณะที่นอนอยู่ในห้องผู้ป่วยหนัก แต่ท่านต้องการให้แน่ใจว่าผมได้พักผ่อนเพียงพอในเวลากลางคืน หรือเข้าใจวิธีจัดการกับงานบ้าน บางวันท่านต้องการฟังเสียงการอ่านพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ท่านพูดข้อความจากพระคัมภีร์ตอนนี้ซ้ำไปด้วยความมั่นใจว่าพระผู้เลี้ยงที่ดีของท่านจะนำท่านไปจนสุดปลายทางบนโลกนี้ อัครทูตเปาโลประสบกับเหตุการณ์ไม่ปกติหลายอย่าง เปาโลนึกถึงความสำเร็จและความล้มเหลว ช่วงเวลาที่ชีวิตมีแต่ความว่างเปล่า และเวลาที่เพื่อนๆทำอาหารให้รับประทานที่บ้าน แม้จะเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมาย เปาโลแสดงให้เราเห็นว่า เมื่อเราเรียนรู้ที่จะวางใจในพระคริสต์ เราจะพบกับความพอใจ ทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ พระเจ้าทรงทำพระราชกิจอยู่เสมอ ทั้งในตัวเราและในสภาวะของเรา ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าเราทุกคนสามารถพูดได้ว่า นี่เป็นเรื่องจริง ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร ข้าพเจ้าจะวางใจในพระคริสต์ผู้ประทานความเข้มแข็งแก่ข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ป่วยในตึกผู้ป่วยหนัก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะได้เรียนรู้ถึงความพอใจ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ และพระบุตรผู้ทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ